สวัสดีช่วงเที่ยงๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่ออีกแล้วเนาะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิ สำหรับมื้อนี้เนาะครับอัน เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นขอมาเนาะครับให้รีวิวตัว อีคูบ คูบอันป้านาให้เนี่ยแล้วก็ พวกเครื่องแล้วก็ ล้อนะครับว่ามันมีจากใบแล้วก็ขนาดเท่าใดนะครับ มื้อนี้เอาเครื่องก่อนนะครับเครื่องจะผมจะใช้เครื่อง เครื่อง อี ที ร้อยสิบนะครับ อี ที ร้อยสิบเครื่องเดิมๆบ่ได้แต่งบ่ได้หยังนะครับเป็นเครื่องธรรมดาที่ใส่สูบน้ำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวล้อเหล็กนะครับตัวล้อเหล็กนี่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ จะเป็นขนาด ขนาดอันความกว้างของใบอยู่ที่หกนิ้วนะครับหกนิ้ว แล้วก็จำนวนของใบนะครับจำนวนของใบในล้ออันในวงนึงเนี่ย จะมีอยู่สิบสี่ใบนะครับมีอยู่สิบสี่ใบ แล้วองศาในการตั้งเชื่อมของเพื่อนนะครับก็ นะครับองศาในการตั้งเชื่อมเพื่อนเนี่ยจะอยู่ที่สิบสี่อันสามสิบองศานะครับอยู่ที่สามสิบองศา แล้วไปเบิ้งตัวอีคูปนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ้งเว้าเรื่องราคากันนะครับตัวอีคูปนี่ นี่ครับจะเป็นคอแบบนี้ คอแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคาน เหล็กตัวซีนะครับเหล็กซี ยาวออกมานะครับ ยาวออกมา เชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับเชื่อมต่อกับตัวนี้ แต่ว่า ผมขอแนะนำเลยครับพี่น้อง ผมขอแนะนำผู้ใดที่ซื้อมาแล้วนะครับ ให้หาเหล็กมาดามตัวนี้ไว้เลยนะครับดามตัวที่ตัวค้านเชื่อมกันนะครับ เพราะว่าค้านค้านตัวนี้มันจะบอเพิ่นที่บอแทงทะลุออกมานี่เนาะครับมันจะเชื่อมแต้มอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเขาใส่ไปเรื่อยๆนะครับเหล็กมันที่ เวลาเจอน้าลมนะครับมันที่กดกดแรงกดมันที่อยู่ตรงนี้นะครับมันที่เฮ็ดให้มองนี่ซีกออกจากกันนะครับ ซีกออกจากกัน ผมก็เลยแนะนำว่าให้พี่น้อง หาเหล็กนะครับมาเชื่อมมาเชื่อมดามไว้อีกนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยเชื่อมดามไว้เพื่อป้องกันบ่ให้มันซีกนะครับเพราะว่าอันนี้ผมใส่ไปแล้ว มันซีกไปรอบนึงนะครับมันกดลงเลย กดลงเพราะว่า น้ำหนักตรงเนี้ยครับมันที่เป็นหม่องรับรับ น้ำหนักเนาะครับถ้าเจอน้าลมไปเนี่ยมันที่กดลงมันเฮ็ด ให้เหล็กเขาสีกเนาะครับ ให้เหล็กเขาสีกแล้วก็อีกจุดนึงนะครับอีกจุดนึงคือ มองนี่นะครับ มองนี่เขาก็ต้องเสริมเหล็กอีกเพราะว่ามันมักมักหักนะครับเหล็กตัวเนี้ยครับ เหล็กตัวเนี้ยมันมักหักออกจากกันมักสีกออกจากกันนี่เลย เขาก็ต้องดามอีกนะครับต้องดาม ส่วนราคาเนาะครับส่วนราคา ล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กนี่ ผมซื้ออยู่บ้านผมเฮ็ดขายนะครับอยู่แถวบ้านผมเฮ็ดขายคู่ละห้าพันบาทนะครับ คู่ละห้าพันแต่ว่าตอนนี้ผมบ่รู้ว่าราคาจากบาทแล้ว แล้วส่วนอีขุบนี่ ซื้อมาเจ็ดพันห้านะครับราคาเจ็ดพันห้าแต่ว่าราคาย้อนหลังไปสองปีนะครับเจ็ดพันห้า อันนี้ก็คือกันราคาย้อนหลังไปสองปีคือกัน แต่ว่าตอนนี้ราคาเหล็กมันขึ้นแล้วบ่รู้ว่าราคามันที่ ราคาจากบาทแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้เอออีกเรื่องอันนึงนะครับหางไทยนะครับหางที่ผมใส่นี่จะเป็น หางของอัน อยุธยาแท็กเตอร์นะครับเป็นหางรุ่นเก่านะครับเป็นหางเกียร์รุ่นเก่าที่ผมใส่เนาะ เป็นหางเกียร์รุ่นเก่า นี่นะครับ ที่ประมาณนี้เนาะ ที่จะให้ผมรีวิวเนาะผม ถ้าอันใดผมรีวิวบ่เบิดกะ ให้พี่น้อง ข้อความมาถามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมที่บอกอีก ไปในข้อความเลยเนาะค่าขาเหลืออีกอย่างเนาะ สำหรับ เวลารูปเทือกเนาะครับเวลารูปเทือกจะมีไม้กระดานอีกชุดนึงนะครับจะมีเหล็กมีอย่างเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกแค่นึงนะครับรีวิวตอนรูปรูปแล้วก็ว่านนะครับ ว่ามันดินเขาที่เป็นเลนดีบ่แล้วก็ไม้กระดานรูปมันเป็นลักษณะแบบใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกแค่นึง สำหรับ ตอนนี้นะครับเนี่ย ปกตินะครับผมคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมต้องมาสูบน้ำแล้วก็ ค่อยมายำได้เนาะครับ สูบน้ำใส่ขี้ไถก่อนค่อยยำได้เนาะครับแต่ว่าบังเอิญเมื่อวานนะครับ ฝนตกแห้งเนาะครับฝนตกแห้งคักอิหลิเมื่อวานเนี่ยก็เลยถือว่าเป็น เป็นอันดวงของคนเนาะครับ บ่ได้สูบน้ำใส่เลยบ่ได้เปลียงค่าน้ำมันเนาะครับเพราะว่าฝนตกแห้งเติบน้ำเต็มทุ่งเต็มท่าดีครับเมื่อวานเนี่ย ก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสมายำไว้รอบนึงก่อนนะครับยำหมักหญ้าพวกนี้ก่อน หมักหญ้าหมักต้นข้าว ไว้ก่อนจากรอบนึง แล้ววันพฤหัส วันศุกร์จังที่เมื่อวานเนาะครับจังที่เมื่อวานเดี๋ยวที่มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับว่า ตัว ยำเทือกนะครับมันที่เฮ็ดให้ดินมันเลี้ยนดีบ่ หรือว่ามันที่เป็นลักษณะแบบใดนะครับหญ้ามันที่ลงดีบ่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึงเนาะครับมื้อวานเนาะครับ กะเมื่อวานนี่ตกแห้งจนท่วมเข่าพ่อผมนะครับเข่าพ่อผมว่านได้ประมาณสิบมือเนาะ ท่วมจนไม่เห็นปลายครับน้ำอยู่ เต็มคู แพ้ผ้าเบิดเลยครับน้ำ เนี่ยครับให้เบิ้งรอบๆเนาะบรรยากาศรอบๆ ดวงดีเลยครับไม่ได้สูบน้ำใส่เนาะครับพี่น้อง จังใดก็ ฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับ เอฟ ซี สปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทตแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทตเนาะ สำหรับมื้อนี้เกษตรทตก็สิขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ